สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่เพ็ญจะพาทุกคนไปกิน ต้มขาไก่ ที่ร้านอะไรอะข้าวต้มขาไก่นะคะ วันนี้ขับรถไปเพราะว่ารถไม่ได้วิ่งเลย ข้างหน้าคือสถานีราบ11นะคะ แล้วเราก็เลี้ยวขวาเข้าไปใน อะไรอะ อู่รถเมล์สาย129เลย จอดในนี้ได้เลย แล้วก็ไปสแตมป์ที่ร้าน สรุปเป็นอู่รถเมล์ใหญ่มากเลยค่ะ มีสายรถเมล์เยอะมาก 129 114 95 แล้วก็เมื่อกี้อะไร A4 A1 543 ก็มี เนี่ย สามารถนั่งรถมากินได้เลยข้าวต้มขาไก่ แล้วร้านก็อยู่ข้างๆ อู่รถเมล์เลยนะคะ มีหมูสะเต๊ะแล้วก็มีขนมหวาน ตีนรถไฟฟ้า อันนี้ห้องแอร์ เมนูเขาน่าทานมากเลย ย้ายมาจากคลองประปาสามเสน ต้มขาไก่ แล้วก็ถูกมากเลยอ่ะ50 60แล้วมีให้เลือกทั้งน่องทั้งปีก ใครไม่กินขาก็คือสามารถเลือกได้ กุ้งปลาหมึกรวมมิตรทะเลมีหมดเลยค่ะ แล้วก็มีเกาเหลาไม่เอาข้าวด้วย พี่เพนสั่งเกาเหลาขาไก่เนี่ย60 บาท แต่พี่เพนบอกเอาผสมกันเอาปีกด้วย60 บาทเองอ่ะ มีกระเพาะหมูด้วยนะคะซี่โครงหมูปลาหมึก โอ้ยดีอ่ะ แกงจืด แล้วมีหมูหวานหมูหวาน90 บาท มีคนบอกว่าอร่อยแต่ว่ามันไม่เอา แล้วก็มีประเภทต้มยำ ซุปเปอร์ขาไก่หม้อไฟซี่โครง ก็มีอาหารหลายอย่าง ผัดผงกะหรี่ก็มี หมูสะเต๊ะ10 ไม้ชุดเล็กคือ60 บาทเหรอคะ อ๋อโอเคโอเค มีทุกอย่างเลย แต่กินคนเดียวแค่นี้คงพอแล้ว น่าทานมากแล้วก็ที่จอดรถสะดวกมาก มาแล้วรวดเร็วมาก ชามบะละฮึม ชามใหญ่มาก ชามนี้ที่เท่าไหร่ผสมกันเท่าไหร่ ปีกกับไอขาเท่าไหร่อะคะ
ปีกกับขาเหรอคะ
ผสมกัน
เดี๋ยวนะคะ
2 3มีขา3แล้วก็ มีข้อนี่เพียบเลยนะคะ โอ้ยนี่ถ้าใครคือเขาใส่มาโดยที่เราไม่ได้สั่งถ้าใครไม่กินต้องบอกนะ แล้วก็มีปีกทั้งปีกเลยค่ะ2 ปีก <laughs> อร่อยสุดขีด สุดขีดรสดีหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็มีเครื่องปรุง น้ำตาลพริกป่น น้ำส้ม น้ำปลาแล้วก็พริกไทยใส่พริกไทยหน่อย ขาทำสะอาดมากเลยนะคะเล็บเล็บตัดหมดเลย แล้วก็ แค่เห็นก็รู้เลยว่าหลุดล่อนในปาก หมูสะเต๊ะร้านใหญ่แบบนี้ราคานี้หายากมากเลยนะแล้วก็ไม้ไม่เล็กนะไม้ใหญ่เลยแหละ นี่ความกว้างของหมูเซนกว่า ยาวประมาณ5 เซน ชุดละ60 บาท เดี๋ยวลองดูน้ำจิ้มน้ำจิ้มข้นมากเลย หมูนุ่มมาก แล้วก็ไม่มีมันหมูเลยอ่ะมีแต่เนื้อแดงอ่ะ หอมเครื่องเทศมาก ต้องมาโดนเลยค่ะร้านนี้ พี่เพ็ญก็มาซ้ำแน่นอน อากาศก็เข้มข้นมาก สะใจมากเลยอยากกินจุกๆอย่างนี้มานานแล้ว อยากกินเยอะๆอย่างนี้มานานแล้ว พี่เพนสั่งทับทิมกรอบกับลูกชิดมาอีก น่าจะมีกระเพาะของหวานเหลือพอให้ใส่ นี่ทับทิมกรอบเขาใส่ไอ้น้ำซาลิมนะ น้ำกะทิซาลิม ทับทิมกรอบกับไอ้ลูกชิด น้ำแข็งก็เป็นแบบ เกล็ดหิมะเลย เป็นแบบบิงซูเลยนี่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  น่ากินไหมล่ะ ชิมดิชิมดิบอกเขาบอกไม่หวานมาก หอมมากเลยอ่ะ อร่อยมาก กระเพาะที่2เต็ม อิ่มแบบจุกๆไม่มีอะไรเหลือเลย